สวัสดีค่ะ พวกเราตัวแทนคณะกรรมการสภานักเรียน จากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการขอนแก่น วันนี้พวกเรามีวิธีการแก้ไขปัญหาใบไม้ล้นโรงเรียนค่ะ โดยมีสมาชิกประกอบไปด้วย หนึ่ง นางสาววราพรดอนเสนา สอง นางสาวทิตินันตอบไทยสงฆ์ สาม นางสาว Icesudarat ชัยมีแรง สี่ นางสาวสุกัลยากล้าหาญ และดิฉัน นางสาววิลาสินีศรีรองเมือง โดยมีวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างไรนั้น ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะสำหรับปัญหาของโรงเรียนเรานะคะ คือต้นไม้โรงเรียนเยอะมาก แต่ร่มรื่นดีนะคะ อยากให้มาเยี่ยมชมกัน ใช่ค่ะ การที่โรงเรียนของเรามีต้นไม้เยอะอย่างนี้ แน่นอนใบไม้ก็ร่วงเยอะเช่นกัน เก็บกวาดยังไงก็ไม่หมดไม่สิ้นสักที ดังนั้นพวกเราในฐานะกรรมการนักเรียนก็อยากมีส่วนช่วยตรงนี้บ้าง อยากให้โรงเรียนดูสะอาดตาน่ามอง ก็ไประดมความคิดกันว่าจะทำอย่างไรได้อีกบ้าง เพราะตอนนี้โรงเรียนก็นำใบไม้ไปทำปุ๋ยหมักชีวภาพอยู่แล้ว ก็ยังเหลือใบไม้เยอะอยู่ดี ได้ได้กวาดกองไว้ที่โคนต้น ขอกระซิบนะคะ คุณลุงนักการภารโรงนำไปเผาแล้ว ก็ยังเหลือเยอะอยู่ดี
หลังจากช่วยกันคิดก็ได้ข้อสรุปว่า พวกเราจะกำจัดใบไม้ด้วยการทำกระถางเพาะชำจากใบไม้แห้งค่ะ เพราะด้วยทางโรงเรียนทุบตึกเก่าชำรุดทิ้งไป จะพัฒนาเป็นสวนหย่อมแทน น่าจะได้ซื้อต้นไม้ไม้ดอกไม้ประดับมาแต่งเยอะพอสมควรเลยค่ะทำกระถางเพาะชำจากวัสดุธรรมชาตินะคะ ก็ฟังดูเหมือนง่ายนะคะ มีคนเคยทำมามากมายนะคะ แต่พอพวกเราจะทำจริงๆอะค่ะ มันก็ต้องลองผิดลองถูกนะคะ ในการหาสูตรเพื่อที่จะผลิตกระถางขึ้นมาในแต่ละอันค่ะ พวกเรานะคะจึงตั้งใจที่จะศึกษาการผลิตว่ากระถางเพาะชำจากใบไม้แห้งนะคะ ว่ามีสูตรไหนที่จะเหมาะสมที่สุดนะคะ ซึ่งวิธีการทำและขั้นตอนนั้นนะคะ ก็มีอะไรบ้างนั้นก็ไปดูกันเลยค่ะ
วัตถุประสงค์ของเรานะคะ คือจะหาสูตรและอัตราส่วนผสมระหว่างใบไม้แห้งและกาว เท่าไหร่จึงจะสามารถปั้นขึ้นรูปกระถางได้และคงทนต่อการใช้งานได้ดีค่ะ
แน่นอนค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือการเก็บใบไม้มาใส่หนึ่งถุงให้ได้ให้ได้หนึ่งถุงดำประมาณ สาม กิโลกรัมค่ะ แล้วเราก็จะนำใบไม้นะคะมาขยำให้ละเอียดสองรอบ แล้วเราก็จะคัดแยกเศษขยะเศษกิ่งไม้ออกจากใบไม้ที่เราขยำค่ะ โดยขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลาเยอะหน่อยนะคะ ถ้าเรามีเครื่องบดก็คงจะดีนะคะ เมื่อก่อนโรงเรียนเราเคยมีนะคะ แต่ตอนนี้เก่าใช้งานไม่ได้แล้วค่ะ ช่วงนี้เราก็เลยใช้มือขยำใบไม้ก่อนค่ะ
ระหว่างนี้เรามาเตรียมกาวแป้งเปียกไว้รอนะคะ พวกเราเลือกใช้แป้งมันสำปะหลังมาผสมน้ำในอัตราส่วน แป้งหนึ่งส่วน น้ำสองส่วน ตั้งไฟแล้วคนให้เหนียวเป็นกาว สองถึงสาม นาทีค่ะ
เมื่อใบไม้และกาวพร้อมแล้วนำไปคลุกเคล้าตามสูตรต่างๆ ที่มีอัตราของใบไม้และกาวตามสูตรนี้ค่ะ สูตรที่หนึ่ง เจ็ดต่อหนึ่ง สูตรที่สอง หกต่อหนึ่ง สูตรที่สาม ห้าต่อหนึ่ง และสูตรที่สี่ สี่ต่อหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วนำไปอัดใส่แม่พิมพ์กระถางพลาสติก จากนั้นนำไปตากแดดเป็นเวลาสองวัน และนำมาทดสอบความคงทนของกระถาง โดยการนำกระถางเพาะชำจากใบไม้แห้งที่ขึ้นรูปนำไปแช่น้ำในพลาสติก เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงค่ะ และนำขึ้นมาตรวจสอบดูว่าคงสภาพเดิมหรือไม่ จำลองสถานการณ์คือการรดน้ำต้นไม้สองรอบค่ะ
จากผลการทดลองนะคะ ทุกสูตรสามารถปั้นเป็นรูปกระถางได้ ส่วนการคงสภาพเมื่อผ่านการแช่น้ำสองรอบ มีกระถางสูตรที่หนึ่งและสองเปื่อย ส่วนสูตรที่สามและสี่ยังคงสภาพอยู่ค่ะ
สรุปได้ว่าอัตราส่วนของใบไม้ไม่มีผลต่อการขึ้นรูปของกระถาง แต่มีผลต่อความคงทนเมื่อเปียกน้ำของกระถางค่ะ ประโยชน์ที่จะได้รับกำจัดใบไม้แห้งในโรงเรียน ลดขยะพลาสติก ลดการเผาใบไม้ มีกระถางเพาะชำไว้ปลูกต้นกล้าในโรงเรียน ใบไม้แห้ง หนึ่งถุง สามกิโลกรัม ใช้ทำกระถางเพาะชำประมาณ สิบห้า อัน แต่ละวันเราจะเก็บใบไม้แห้งได้ไม่ต่ำกว่า สามสิบ ถุง หากนำมาทำกระถางเพาะชำทั้งหมด จะได้กระถางประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ อัน เราจะรวยแล้วค่ะ
พวกเราได้แก้ปัญหาช่วยโรงเรียน ได้นำความรู้วิชาการทำโครงงานทดลองวิทยาศาสตร์ มาใช้ออกแบบการทดลอง กำหนดตัวแปรการทดลอง ได้นำความรู้วิชาคณิตศาสตร์ มาใช้ในการคำนวณ คิดอัตราส่วน การเทียบบัญญัติไตรยางศ์ ได้ใช้ระบบการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการนักเรียน
พวกเราดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการทำให้โรงเรียนน่าอยู่ขึ้น ดูดีสะอาดตา เราภูมิใจในลูกพระเกี้ยวน้อย เราภูมิใจในเตรียมพัฒน์ขอนแก่น วันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ